อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 13 ถึง 14 ยอห์นบทที่ 2 ประจำวันพุธที่ 11 พฤษภาคม 2022 ทาง YouTube Channel JR Christian Thai ครับ 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 13 เยโฮอาหาสทรงครองอิสราเอลในปีที่ 23 แห่งรัชกาลโยอาชพระราชโอรสของอาหัสยาพระราชาแห่งยูดาห์ เยโฮอาหาสพระราชโอรสแห่งเยฮูทรงครองอิสราเอลในกรุงสมาเรียอยู่ 17 ปี พระองค์ทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์และทำบาปตามทั้งหลายของเยโรโบอัมบุตรเนบัตผู้ได้นำอิสราเอลให้ทำบาปด้วย พระองค์ทรงไม่ได้ทรงหันจากบาปนั้น และพระพิโรธของพระยาเวห์ก็พุ่งขึ้นต่ออิสราเอล และพระองค์ทรงมอบเขาทั้งหลายไว้ในมือของ ฮาซาเอลพระราชาแห่งซีเรีย และในมือของเบนฮาดัดโอรสของ ฮาซาเอลอยู่เนืองๆ แล้วเยโฮอาหาสได้วิงวอนพระยาเวห์และพระยาเวห์ทรงฟังท่าน เพราะพระองค์ทรงเห็นการกดขี่อิสราเอลคือที่พระราชาแห่งซีเรีย กดขี่พวกเขาอย่างไร เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ประทานผู้ช่วยผู้หนึ่งแก่อิสราเอล พวกเขาจึงรอดพ้นจาก มือของคนซีเรีย และคนอิสราเอลก็ได้อาศัยอยู่ในบ้านของตนอย่างเดิม ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้หันจากบาปของราชวงศ์เยโรโบอัม ซึ่งพระองค์ทรงกระทำให้อิสราเอลทำด้วย แต่ดำเนินในบาปนั้นและพระอาเชรา ก็ยังคงอยู่ในสมาเรียด้วย เพราะไม่ได้เหลือกองทัพให้ เยโฮอาหาสเกินกว่าทหารม้า50 คน และรถรบ10 คัน และทหารราบ 10,000 คน เพราะราชาแห่งซีเรียได้ทำลายเขาทั้งหลายเสียให้เป็นอย่างละอองเวลานวดข้าว ส่วนพระราชกิจอื่นๆของเยโฮอาหาสและทุกสิ่งที่ทรงกระทำและพระราชอำนาจของพระองค์ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ และเยโฮอาหาสทรงล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษและเขาฝังพระองค์ไว้ในสมาเรียและเยโฮอาสพระราชโอรสของพระองค์ได้ขึ้นครองราชแทน เยโฮอาสทรงครองอิสราเอลในปีที่ 37 แห่งรัชกาลโยอาชพระราชาแห่งยูดาห์เยโฮอาสพระราชโอรสของเยโฮอาหาส ได้ทรงครองอิสราเอลในสมาเรีย 16 ปี พระองค์ทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระองค์ไม่ได้ทรงหันจากบาปทั้งสิ้นของเยโรโบอัมบุตรเนบัตผู้ได้นำอิสราเอล ให้ทำบาปด้วยแต่ทรงดำเนินในบาปนั้น ส่วนพระราชกิจของอื่นๆของเยโฮอาสและทุกสิ่งที่ทรงกระทำและพระราชอำนาจซึ่งพระองค์ทรงสู้รบกับอามาซิยาพระราชาแห่งยูดาห์ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารแห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ เยโฮอาสจึงทรงล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษและเยโรโบอัมประทับบนพระที่นั่งของพระองค์และเขาฝังพระศพเยโฮอาสไว้ในสมาเรียกับบรรดาพระราชาอิสราเอล มรณกรรมของเอลิชา เมื่อเอลิชาล้มป่วยด้วยโรคที่ต้องสิ้นชีวิต เยโฮอาชพระราชาแห่งอิสราเอลได้เสด็จลงไปหาท่าน และทรงกันแสงต่อหน้าท่านตรัสว่าพ่อของข้าพ่อของข้ารถรบของแห่งอิสราเอลและทหารม้ามาจำรถ และเอลิชาทูลพระองค์ว่าขอทรง เอาคันธนูและลูกธนูมาพระองค์จึงทรงเอาคันธนูและลูกธนูมา แล้วท่านทูลพระราชาแห่งอิสราเอลว่าขอทรงเครื่องเหนี่ยวคันธนู และพระองค์ทรงเหนี่ยวด้วยพระหัตถ์และเอลิชาเอามือของตนวางบนพระหัตถ์ของพระราชา และท่านทูลว่าขอทรงเปิดหน้าต่างด้านตะวันออก และพระองค์ทรงเปิดแล้ว เอลิชาทูลว่าขอทรงยิงและ พระองค์ก็ทรงยิงและท่านทูลว่าลูกธนูชัยชนะของพระยาเวห์ลูกธนูชัยชนะเหนือซีเรีย เพราะฝ่าพระบาทจะทรงต่อสู้กับคนซีเรียที่อาเฟกจนกว่าจะทรงทำให้เขาสิ้นไป และท่านทูลว่าขอทรงหยิบลูกธนูเหล่านั้นและพระองค์ก็ทรงหยิบและท่านทูลพระราชาแห่งอิสราเอลว่าเอาลูกธนูตีพื้นดินและพระองค์ทรงตี3 ครั้งแล้วทรงหยุดเสีย แล้วคนของพระเจ้าก็โกรธพระองค์และทูลว่าฝ่าพระบาทควรจะตีสัก5 หรือ 6 ครั้งแล้วฝ่าพระบาทจะได้ตีซีเรียจนกว่าจะทรงทำให้เขาสิ้นไปแต่บัดนี้ฝ่าพระบาทจะตีซีเรียได้เพียง3 ครั้งเท่านั้น และเอชาสิ้นชีวิตเขาก็ฝังท่านไว้กลุ่มโจรชาวโมอับเคยปล้นแผ่นดินนั้นฤดูแล้ง ครั้งหนึ่งเมื่อเขากำลังฝังศพ คนหนึ่งนี่แน่เขาเห็นโจรกลุ่มหนึ่งเขาจึงโยนศพชายคนนั้นลงไปในอุโมงค์ของเอลิชาพอศพชายคนนั้นแตะต้องกระดูกของเอลิชาชายคนนั้นก็ คืนชีวิตลุกขึ้นยืน อิสราเอลยึดเมืองคืนจากซีเรีย ฮาซาเอลพระราชาแห่งซีเรียได้กดขี่คนอิสราเอลอยู่ตลอดรัชกาลของเยโฮอาฮัส แต่พระยาเวห์ทรงพระกรุณาและทรงพระเมตตาของพวกเขาและพระองค์ทรงหันมาหาพวกเขาพระพันธสัญญาของพระองค์ที่ทรงกระทำกับอับราฮัม อิสอัคและยาโคบและจะไม่ทรงทำลายหรือขับไล่พวกเขาไปให้พ้นพระพักตร์จนบัดนี้เมื่อฮาซาเอลพระราชาแห่งซีเรียสิ้นพระชนม์เบนฮาดัดพระราชโอรสของพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แทนแล้วเยโฮราชโอรสของเยโฮอาหาสได้ยึดบรรดาเมืองจากเบนฮาดัดบุตรฮาซาเอลกลับคืนมาเป็นเมืองที่พระองค์ตีไปได้จากเยโฮอาหาสพระราชบิดาของเยโฮอาสเมื่อทำสงครามกันเยโฮอาสได้รับชนะพระองค์3 ครั้ง ได้รบชนะพระองค์3 ครั้งและได้บรรดาเมืองอิสราเอลกลับคืนมา2 พงศกษัตริย์บทที่14อามาซิยาทรงครองยูดาห์ในปีที่2แห่งรัชกาลเยโฮอาสพระราชโอรสของเยโฮอาสพระราชาแห่งอิสราเอล อามาซิยาพระราชโอรสแห่ง โยอาชพระราชาแห่งยูดาห์ได้ขึ้นครองราชย์เมื่อพระองค์ทรงเห็นกษัตริย์นั้นพระองค์มีพระชนมายุ25 พรรษาและพระองค์ทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม29 ปี พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่าเยโฮ อัดดานชาวเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงทำสิ่งที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระยาเวห์แต่ยังไม่เหมือนกับดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์พระองค์ทรงทำตามทุกสิ่งที่โยอาชพระราชบิดาของพระองค์ได้ทรงกระทำแต่ปูชนียสถานสูงเหล่านั้นยังไม่ได้ทรงรื้อเสียประชาชนยังคงถวายสัตวบูชาและเผาเครื่องหอมบนปูชนียสถานสูงเหล่านั้นและต่อมาเมื่อราชอาณาจักรอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์อย่างมั่นคงแล้วพระองค์ก็ทรงปกป้องทหารพวกข้าราชการที่ปลงพระชนม์พระมารดาพระบิดาของพระองค์แต่องค์ไม่ได้ทรงประหารลูกหลานของผู้ที่ทรงประชนนั้น ตามที่ได้บันทึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติของโมเสสซึ่งบรรดา พระยาเวห์ทรงบัญชาว่าอย่าประหารบิดา เพราะการกระทำของลูกหลานหรืออย่าประหารลูกหลานเพราะการกระทำของบิดาแต่ละคนต้องถูกประหารเพราะบาปของตนเอง พระองค์ทรงประหารคนเอโดม 10,000 คนในหุบเขาเกลือและยึดเมืองเสลาด้วยการสงครามและเรียกเมืองนั้นว่าโยกเอเทลซึ่งเป็น ชื่อมาถึงทุกวันนี้แล้วอามาซิยาทรง ส่งคณะทูตไปเฝ้าเยโฮอาชโอรสของเยโฮอาหาส โอรสของเยฮูพระราชาแห่งอิสราเอลทูลว่ามาเถิดขอให้เราเผชิญหน้ากันและเยโฮอาชพระราชาแห่งอิสราเอลทรงส่งข่าวไปยังอามาซิยาพระราชาแห่งยูดาห์ว่าต้นหนามในเลบานอน ส่งข้าวไปหาต้นสีดาในเลบานอนว่าจงยกลูกสาวของเจ้าให้เป็นภรรยาของลูกชายของเราและสัตว์ป่าตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในเลบานอนผ่านมาและย่ำต้นหนามลงเสีย จริงอยู่ท่านได้โจมตีเอโดมและจิตใจของท่านก็ทำให้ท่านผยองขึ้น จงพอใจในศักดิ์ศรีของท่านเถิดและจงอยู่กับบ้านของตนเพราะทำไมท่านจึงเร้าใจตนเองให้ต่อสู้และล้มลงทั้งท่านและยูดาห์ด้วย แต่อามาสยาไม่ทรงฟังเยโฮอาชเพราะราชาแห่งอิสราเอล จงทรงขึ้นไปและพระองค์กับอามาซิยาพระราชาแห่งยูดาห์ก็ทรงเผชิญหน้ากันที่เมืองเบธเชเมสซึ่งเป็นของยูดาห์และยูดาห์ก็พ่ายแพ้อิสราเอลแต่ละคนก็หนีกลับไปบ้านของตนเยโฮอาชพระราชาแห่งอิสราเอลก็ทรงจับ อามาซิยาพระราชาแห่งยูดาห์โอรสของ โยอาชโอรสของอาหัสยาได้ที่เมืองเบธเชเมสและได้เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มและทรง พังกำแพง เยรูซาเล็มลงประมาณ200เมตรตั้งแต่เอฟราอิมจนถึงประตูมุมและพระองค์ทรงริบทองคำและเงินทั้งหมดและของใช้ทั้งหมดที่พบในพระนิเวศของพระยาเวห์ และ ในคลังของพระราชวังพร้อมจับตัวประกันด้วยและพระองค์เสด็จกลับไปยังกรุงสมาเรียส่วนพระราชกิจอื่นๆของ เยโฮอาชที่ทรงกระทำนั้นทั้งพระราชอำนาจของพระองค์และการสู้รบกับอามาซิยาพระราชาแห่งยูดาห์นั้นได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือเยโฮอาชทรงล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษและทรงปลูกฝัง ไว้ในกรุงสมาเรียกับบรรดาพระราชาแห่งอิสราเอล และเยโรโบอัมพระราชโอรสของพระองค์ได้ทรง ได้ขึ้นครองราชย์แทน อามาซิยาพระราชโอรสของโยอาชพระราชาแห่งยูดาห์ทรงพระชนม์อยู่อีก15 ปีหลังจากเยโฮอาชพระราชโอรสของเยโฮอาหาสพระราชาแห่งอิสราเอลนั้นสิ้นพระชนม์ ส่วนพระราชกิจอื่นๆของอามาซิยาได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือพวกเขาได้ร่วมกันกบฏต่อพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็มและพระองค์ทรงหนีไปยังเมืองลาคีสแต่เขาทั้งหลายส่งคนตามองค์ไปที่เมืองลาคีสและประหารพระองค์ที่นั่นและพวกเขานำพระศพบรรทุกม้ากลับมาและฝังไว้กับบรรพบุรุษในกรุงเยรูซาเล็มคือนครดาวิด และประชาชนทั้งหมดของยูดาห์ก็ตั้ง อาซาริยาซึ่งมีพระชนมายุ16 พรรษาให้เป็นกษัตริย์แทนอามาซิยาพระราชบิดาของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างเมืองเอลัตและให้กลับ มาขึ้นกับยูดาห์หลังจากที่พระราชาอามาซิยาทรงล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ เยโรโบอัมที่สองทรงครองอิสราเอลในปีที่15แห่งรัชกาลอามาซิยาพระราชโอรสของโยอาชพระราชาแห่งยูดาห์เยโรโบอัมพระราชาพระโอรสของเยโฮอาชแห่งอิสราเอลทรงครองราชย์ในกรุงสมาเรียอยู่41ปีพระองค์ทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระองค์ไม่หันหลังพระองค์ทรงไม่หันจากบาปทั้งสิ้นของเยโรโบอัมบุตรเนบัตผู้ได้นำอิสราเอลให้ทำบาปด้วยพระองค์ทรง ตีเอาดินแดนอิสราเอลคืนมาตั้งแต่เข้าเมืองฮามัตไกลไปจนถึงเมืองทะเลแห่งอาราบา ตามพระวจนะของพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลซึ่งตรัสโดยผู้รับใช้ของพระองค์คือโยนาบุตรอามิชัยผู้เผยพระวจนะผู้มาจากกัตเฮเฟอร์ เพราะพระยาเวห์ทอดพระเนตร เห็นว่าความทุกข์ของอิสราเอลนั้นขมขื่นนะเพราะไม่มีใครเหลือไม่ว่าทาสหรือไทไม่มีใครช่วยอิสราเอลเพราะพระยาเวห์ ไม่ได้ตรัสว่าจะลบนามอิสราเอลจากใต้ฟ้าสวรรค์แต่พระองค์ทรงช่วยเขาโดยพระหัตถ์ของเยโรโบอัมพระราชโอรสของเยโฮอาช ส่วนราชกิจอื่นๆของเยโรโบอัมและทุกสิ่งที่ทรงกระทำและพระราชอำนาจของพระองค์การสู้รบของพระองค์ก็และเรื่องที่ทรงตีเอากรุงดามัสกัสและเมืองฮามัตซึ่งเคยเป็นของยูดาห์คือแก่อิสราเอลได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือและเยโรโบอัมทรงล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษคือบรรพบุรุษของพระราชาแห่งอิสราเอล แล้วเสคาริยาพระราชโอรสของพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แทน อ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบยอห์นบทที่2งานสมรสที่บ้านคานา วันที่3มีงานสมรสที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีมารดาของพระเยซูก็อยู่ที่นั่นพระเยซูและสาวกของพระองค์ได้รับเชิญไปในงานนั้น เมื่อเหล้าองุ่นหมดแล้วมารดาของพระเยซูพูดกับพระองค์ว่าเขาไม่มีเหล้าองุ่นพระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยไม่ใช่ธุระของท่านเวลาของเรายังมาไม่ถึง มารดาของพระองค์จึงบอกพวกคนใช้ว่าจงทำตามที่ท่านสั่งเจ้าเถิด โม่โอ่งหินตั้งอยู่ที่นั่น6ใบ เพื่อชำระตามธรรมเนียมของพวกยิว จุน้ำโอ่งละประมาณ100ลิตร พระเยซูตรัสสั่งพวกคนใช้ว่าจงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็มเถิด และพวกเขาก็ตักน้ำเต็มโอ่งเสมอปาก แล้วพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาว่าจะจงตักเอาไปให้เจ้าภาพเถิด เขาก็เอาไปให้ เมื่อเจ้าภาพชิมน้ำที่กลายเป็นเหล้าองุ่นแล้ว และไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่คนใช้ที่ตักน้ำนั้นรู้ เจ้าภาพจึงเรียกเจ้าบ่าวมา และพูดกับเขาว่าใครๆเขาก็เอาเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อน เมื่อดื่มกันมากแล้วจึงเอาที่ไม่ค่อยดีมา แต่ท่านเก็บเหล้าองุ่นอย่างดีไว้จนถึง เดี๋ยวนี้ หมายถึง หมายสำคัญครั้งแรกนั้นพระเยซูทรงทำ ที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีและทรงแสดงพระสิริของพระองค์ พวกสาวกของพระองค์ก็วางใจพระองค์ ภายหลังเหตุการณ์นี้พระองค์ เสด็จต่อไปยังเมืองคาเปอรนาอุม พร้อมกับมารดาและบรรดาน้องชายและพวกสาวกของพระองค์ และพักอยู่ในที่นั่นเพียงไม่กี่วัน การทรงชำระพระวิหาร เทศกาลปัสกาทรงพวกยิว ของพวกยิวใกล้เข้ามาแล้ว พระเยซูเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ทอดพระเนตรเห็นคนขายวัวขายแกะขายนกพิราบ และคนรับ แลกเงินนั่งอยู่ตามบริเวณพระวิหาร พระองค์ทรงเอาเชือกทำเป็นแส้ไล่คนเหล่านั้นพร้อม กับแกะ และวัวออกไปจากบริเวณพระวิหาร และพระองค์ทรงเทเงินและทรงคว่ำโต๊ะของบรรดาคนรับแลกเงิน และพระองค์ตรัสกับพวกคนขายนกพิราบว่าเอาของพวกนี้ออกไป อย่าทำให้พระนิเวศของพระบิดาของเรา กลายเป็นตลาด พวกสาวกของพระองค์ก็ลุกขึ้น ได้ถึงคำที่เขียนไว้ว่าความร้อนใจในเรื่องพระนิเวศของพระองค์จะท่วมท้นข้าพระองค์ พวกยิวจึงทูลพระองค์ว่าท่านจะแสดงหมายสำคัญอะไรให้เราเห็นว่าท่านมีสิทธิ์ทำการเช่นนี้ได้ พระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่าถ้าทำลายวิหารนี้ เราจะสร้างขึ้นภายใน3วัน พวกยิวจึงทูลว่าวิหารนี้เขาได้ใช้เวลาก่อสร้างถึง46ปีแล้ว และท่านจะสร้างขึ้นใหม่ภายใน3วันหรือ แต่วิหารที่พระองค์ตรัส ถึงนั้นคือพระกายของพระองค์ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาแล้ว พวกสาวกของพระองค์จึงก็ระลึกถึงได้ว่าพระองค์ตรัสอย่างนี้ และพวกเขาก็เชื่อคัมภีร์และดำรัสที่พระเยซูตรัสนั้น พระเยซูทรงรู้จักมนุษย์ทุกคน ขณะพระองค์ประทับที่กรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปัสกานั้นมีคนจำนวนมากวางใจในพระนามของพระองค์ เพราะพวกเขาเห็นหมายสำคัญที่พระองค์ทรงทำ แต่ส่วนพระเยซูเองไม่ได้วางพระทัยคนเหล่านั้น เพราะพระองค์ทรงรู้จักมนุษย์ทุกคน และพระองค์ไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครมาเป็นพยานเรื่องมนุษย์ เพราะพระองค์เองทรง ทราบอะไรอยู่ในตัวมนุษย์